สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลนะคะ ประจำวันที่ สี่ ตุลาคม สองห้าหกหก นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่มีแพ็คอัปเดตอะไรนะคะ เนื่องจากเทศกาลชูซอกเนาะก็จะมีแต่ร้านค้าเพิร์ลนะคะ ที่มีของลดราคาเข้ามา แม่บ้านก็เลยโอเคงั้นยังทำคลิปร้านค้าเพิร์ลอยู่ ซึ่งมีอะไรให้เรากันบ้างก็มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะ เอออย่างแรกนะคะ มีพิเศษเดือนสิบนะคะ ก็นี่เป็นเดือนฮาโลวีนนะ แม่บ้านขออนุญาต แจ้งเตือนนิดนึงว่าน่าจะมีโปรโมชั่นนะคะ ประมาณกลางหรือปลายเดือนนะคะ เพื่อต้อนรับเทศกาลฮาโลวีน ก็อาจจะมีชุดใหม่นะคะ ก็เตรียมรับแรงกระแทกกันด้วย ก็ปกติทุกปีจะมีนะ แต่ถ้าปีนี้ไม่มีก็อาจจะต้องบอกว่าถ้าไม่มีก็เดี๋ยวไปรอลุ้นตอนปลายปีเทศกาลคริสต์มาสอีกที แต่คิดว่าน่าจะมีค่ะ เพียงแต่จะถูกใจเราหรือเปล่าเท่านั้นนะ โอเค อ่ะ มาดูกันค่ะ เอ่อ แพ็กเกจพิเศษเดือนสิบนะคะ มีแพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพสุดพิเศษนะคะ ราคา สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ได้รับความทรงจำของช่าง สามสิบ อัน หินคอน ห้าร้อย อันเดอร์ แล้วก็กล่องสุ่มหินคอนนะคะ ต่อไปแพ็กเกจเลขเจ็ดแห่งโชคนะคะ หนึ่งร้อยห้า บาทนะคะ รับไปเลยหอสารพัดประโยชน์ เจ็ดวัน หนึ่ง อัน กล่องเลือกรับ เจ็ดวัน หนึ่ง อันนะคะ หินคอน เจ็ดสิบเจ็ด อัน แล้วก็ความทรงจำของช่าง เจ็ด อันนะคะ เอ่อ กล่องเลือกรับชุดพรีเมียมคูณสามนะคะ ราคา สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท เป็นกล่องเลือกรับชุดพรีเมียม สาม กล่องนะคะ แล้วก็หินคอน สามร้อย อัน เฟลสแต็ก ห้าสิบเอ็ด ใบ เสียงคาราของบาน ยี่สิบ ใบนะคะ ก็ประมาณนี้ เอ่อ ต่อไปกล่องเลือกรับชุดพรีเมียมคูณห้าค่ะ ราคา สามพันสี่ร้อย บาท แล้วก็มีหินคอน เจ็ดร้อย อัน เฟลสแต็ก หกสิบเอ็ด อัน เสียงคาราของบาน ห้าสิบ อันนะคะ สองแพ็คเนี้ยมันเป็นชุดพรีเมียมเนาะ มันก็คือคุ้มแหละ คุ้มกว่าราคาเต็มนะคะ แต่ว่าข้างในกล่องเนี่ยมันมีรายชื่อชุดอยู่ก็คือจะเป็น ถ้าพูดง่ายๆคือจะเป็นชุดพรีเมียมของแต่ตัวละครนะคะแต่ว่าอาชีพใหม่ๆเนี่ย ตั้งแต่ประมาณเซต คอแซดาคเนีย วูซาเมกุ อะไรประมาณนี้มันจะ ค่อนข้างขาดทุนกว่าอาชีพอื่นนิดนึง เพราะว่าชุดพรีเมียมเราจะมีไม่เยอะ แล้วมันก็ยังไม่เพิ่มชุดใหม่ๆเข้าไปนะคะ ก็นั่นแหละ แต่ <laughs> ถ้าเป็นอาชีพเก่าๆนี่คือคุ้มเวอร์วังมากค่ะ โอเค เออหรือใครจะซื้อไปย่อยคอนก็คุ้มนะก็นั่นแหละลองพิจารณากันดูนะจ๊ะ ต่อไปแพ็กเกจสาวใช้เอ่อสามตัวนะคะในราคาหกร้อยสี่สิบบาทก็คือซื้อสองแถมหนึ่งนั่นเอง ตอนนี้มาฝีเท้าจากที่ใฝ่ฝันนะคะรับไปเลยใบเปลี่ยนทักษะพาหนะทั้งหมดสิบห้าใบนะคะใบละหกสิบบาทสิบใบก็หกร้อย เออโอเคแพ็คนี้คุ้มอยู่นะคะแต่ว่าไม่ได้ลดเยอะอะไรมากแต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะคะเพราะว่าได้สิบห้าใบในราคาเจ็ดร้อยยี่สิบเลยก็คือลดลงไปหน่อยนึงประมาณ ร้อยสองร้อย บาทแต่ก็ถือว่าคุ้มอยู่ดีเนาะดีกว่าซื้อราคาเต็มเก้าร้อยนะคะโอเคก็แต่ถ้าถามว่าคุ้มเวอร์วังมากไหมก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะก็คือแบบถ้าลดเหลือสักห้าร้อยเนี่ยโคตรเวอร์เลยแต่ว่าไม่เป็นไรก็อย่างที่บอกคือถ้าจะซื้อซื้อได้นะคะก็คือไม่ได้แย่เนาะ แต่ถ้าใครยังไม่มีงบเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบมันก็ไม่ใช่น้อยนะคะเพราะถ้าใครยังไม่มีงบก็ให้ผ่านไปก่อนเนาะโอเคส่วนอันนี้ก็ใบเป็นทักษะพานะสามสิบใบไปเลยค่ะจุกๆในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะอันนี้แอบคุ้มอยู่นะค่อนข้างจะคุ้มกว่าแพ็คนู้นแต่ว่ามันก็พันตั้งพันกว่าเนาะก็โอเคนี่ก็มีอย่างอื่นให้เราด้วยนะคะก็ประมาณนี้ก็ใบเป็นทักษะพานะสามสิบใบจุกๆไปเลยจ้า ต่อไปวันสัตว์เลี้ยงโลกเหรอเดี๋ยวนะ <laughs> อันนี้จะเป็นกล่องสัตว์เลี้ยงล้ำค่านะคะราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะในกล่องเนี้ยมันจะสุ่มเอ่อพวกสัตว์เลี้ยงต้องบอกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบเป็นตัวในเกมอะค่ะอย่างพวกคิเมร่าต้นไม้วิญญาณอะไรอย่างเงี้ยเขาเอามาทำเป็นสัตว์เลี้ยงให้ก็นานแล้วล่ะ ทีนี้กล่องนี้จะสุ่มตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งถึงรุ่นที่สี่เลยนะคะก็คือใครโชคดีก็ได้ตัวรุ่นสี่ไปแต่ภายในกล่องเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ต้นไม้วิญญาณคิเมร่าตัวเซนทอร์ออกแดงโกเลมหมีสีน้ำตาลคามาซีเวียไอหมีสีน้ำตาลเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าชื่อหมีสีน้ำตาลนะคะแต่ตัวมันสีดำปีเลยแม่บ้านก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตั้งชื่อแบบนี้ ก็ไม่ต้องงงนะเผื่อใครได้น้องหมีแล้วแบบเอ้าไหนบอกชื่อหมีสีน้ำตาลทำไมตัวดำไปปีเลยเลยประมาณนี้นะคะ อ่าแล้วที่วันนี้เอาวิสมาไม่ใช่อะไรนะคะคือวันเอาชุดเอ่อฮาโลวีนเก่าๆกลับมาขายให้แต่ว่ามันไม่ได้อัปเดตอาชีพใหม่ซึ่งแม่บ้านเลิกหวังไปแหละ <laughs> แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครเผื่อเล่นอาชีพเหล่านี้อยู่ก็เออตั้งแต่ ranger จนถึงรันนะคะใส่ชุดนี้ได้เนาะก็เลยเอาวิทมาเพราะว่าเอ่อของดาคาเนียเนี่ยมันใส่ชุดใหม่ๆเอ้ยต้องบอกใส่ชุดเก่าๆไม่ได้นะคะ ก็ชุดนี้จะเป็นแบบนี้เลยเผื่อใครไม่เคยเห็นนะถ้าเผื่อใครชอบอยากได้ก็จัดสนะจ๊ะแต่ก็อย่างที่บอกแจ้งเตือนไว้ก่อนว่ามันอาจจะมี คือมันอาจจะมีชุดใหม่ก็ได้นะคะทุกคนมันเป็นไปได้นะจ๊ะ แต่นี้ชุดเก่าไม่ได้แย่จริงถ้าชุดเนี้ยถ้าชุดนี้ดาคาเนียใส่ได้แม่บ้านก็ซื้อดาคาเนียนะจ๊ะแต่ว่าแหลมใส่ไม่ได้ไง ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตอนสมัยที่มันออกมาประมาณ สี่ ปีที่แล้วนี่แบบชอบมากเลยนะ อันนี้ของผู้ชายนะทุกคน เออ นึกว่ามันจะไม่กดให้เรา มันจะไม่โชว์ให้เราซะแล้ว ของผู้ชายจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็แล้วถ้ากดปิดผ้าคลุมมันก็จะปิดปีกไปนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ โอเค ก็เหลือ สี่ร้อยห้าสิบ บาทหมดเลย อันนี้ก็เป็นชุดนี่คนขวานทรยศนะคะ <laughs> ชุดจะเป็นแบบตัวตลกนิดนึงนะคะ ชอบแนวนี้ก็จัดไปฮาฟ ซึ่งทำไมเศษใส่กับเขาได้ด้วยล่ะนะ เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ ชุดนี้ถึงใครเออถึงสไตรเกอร์นะคะ วอริเออร์ถึงสไตรเกอร์ โอเค ก็ชุดเซ็ตโจรกรรมหัวใจนะคะ ของผู้หญิงเนาะ ได้จนถึงคูโนะนะจ๊ะ จะเป็นประมาณนี้ ชุดนี้เหมือนจะปิดผ้าคลุมแล้วไม่มีอะไรนะ ก็เอ่อมีสองเซตนะคะ อันนี้มีการเพิ่ม Guardian Cosnova เหมือนจะใส่ได้สักพักแต่ราคาเดียใส่ไม่ได้ แต่ส่วนตัวชุดนี้แม่บ้านไม่ได้ชอบนะคะ ก็คงไม่ได้ซื้อเหมือนกัน พวกนี้ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทหมดเลยนะ ก็คือลดลงมา ห้าสิบ บาทนะคะ กล่องชุดอัศวินสีเลือดนะคะ มีสองแบบนะคะ แบบ A กับ B แต่แม่บ้านมันเคยแปะรูปไปแล้วแล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปขุดก่อนนะ ไม่รู้จะหาเจอเปล่านะคะ อันนี้เป็นชุดเฉพาะ ต้องบอกว่าเป็นชุดเฉพาะของวิชนะคะ เซตชุดเจ้าสาวนะคะ วิญญาณก็นั่นแหละมันก็เป็นฮาโลวีนอะเนาะ ซึ่งแม่บ้านก็ตัววิชก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม <laughs> แล้วก็มีชุดเซต fairy ฟักทองนะคะ ของเทมเมอร์กับน้องชายนะจ๊ะ ของน้องชายคือแบบน่ารักมาก อ่ะ แล้ววันนี้อันนี้ก็เกือบลืมเลยก็คือ วันนี้มีเซตสิบบาทนะคะ ก็จะมี pearl ต้องบอกว่าสิบบาทสิบ pearl นะคะ ก็จะเป็นมีพรคามาซิลนะคะสองวันนะคะ หนังสือลับโอมูลสองวัน เอ่อ น้ำตาของเอลิออนนะคะ อันนี้คืออย่างละสิบบาทนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ความทรงจำของช่างนะคะห้าอันนะคะสิบบาท ตำราการต่อสู้ปิดผนึกสามอันสิบบาทนะจ๊ะ เอ่อ หนังสือตำรา life skill นะคะ ครู life skill สามวัน เอ้ย เออสามอันสามอัน ทั้งหมดสิบบาทนะคะ แล้วก็ ของหินค้อนนะคะสิบบาทนะคะ เอาไปสุ่ม เดี๋ยวแม่บ้านว่าน่าจะซื้ออันเนี้ย เอ่อ แล้วก็หนังสือลับช่างตีเหล็กนะคะ ในราคาสิบบาท <laughs> โอเค ที่เหลือจะเป็น น่าจะเป็นของเก่าแล้วป้าไม่ชัวร์ เหมือนจะใช่นะ อันเนี้ยสุนัขจิ้งจอกขั้วโลกจำไม่ได้ว่าคราวที่แล้วมาขายหรือเปล่า แต่ไม่แน่ใจลืมแล้วเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไร เอาเป็นว่าถ้าเผื่อใครอยากได้น้องอยู่ก็มาสอยได้นะคะ น้องลดราคาเหลือ สองร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ จาก สามร้อยยี่สิบ โอ้ยน้องน่ารัก พยายามจะแบบไม่ไม่ไม่ให้มันเสียเงินกับสัตว์เลี้ยงเยอะแยะเวอร์วังนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือกระเป๋าแฟบแล้ว แล้วเดี๋ยวจะฮาโลวงฮาโลวีนอีก กล่องชุด Lovely Bloom ยังอยู่นะจ๊ะทุกคน อย่าลืมนะจ๊ะ ถึง สิบเอ็ด ตุลานะคะ แต่วันนี้ไม่มีแบบหนึ่งแถมหนึ่งหรืออะไรเนี่ยก็รอแม่บ้านคิดว่าน่าจะมาช่วงฮาโลวีนพอดีก็คือปรับปลายปลายเดือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็รอกันละกันแต่ก็ไม่แน่นะมันอาจจะเข้ากลางเดือนเลยก็ได้นะทุกคนก็เตรียมอกเตรียมใจเตรียมกระเป๋าตังค์ไว้ให้ดีๆแล้วก็วันนี้ลดราคาชุดพิทักษ์ฟ้าสางของอาเชอร์นะคะเหลือเจ็ดร้อยยี่สิบละลดราคาแบบพรีเมียม ทำไมช่วงนี้เหมือนมันลดราคาน้อยลงปะเนี่ยปกติมันต้องเหลือสักหกร้อยอะไรเงี้ยอืมแต่ก็เอาเถอะ ก็ถ้ายังรู้สึกไม่โอเคก็ไม่ต้องซื้อ <laughs> อืมต่อไปนะคะใบขยายช่องกระเป๋าสูงสุดสี่ช่องเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาท แต่จำได้อันนี้ของเก่าอะเนาะแล้วก็มีน้องชายชุดฮอปฮอปนะคะเหลือหกร้อยสิบสองบาทนะคะเป็นเซตอาวุธชุดแล้วก็เป็นแบบเซตชุดท่องเที่ยวแบบนี้นะคะเหลือหกร้อยสิบสองบาทเช่นเดียวกันนะคะก็จะมีสองแบบมาทุกคนก็คือแบบมีอาวุธหรือไม่มีอาวุธนะคะก็ลองเลือกดูแล้วก็ช่องนี้เริ่มต้นซีซั่นนะคะมีการลดราคา ใบแลกเปลี่ยนค่าประสบการณ์ฝึกฝนด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งหมดเออ อันนี้ใบแลกเปลี่ยนค่าประสบการณ์ฝึกฝนสามใบเลยเหลือห้าร้อยสี่สิบบาทแล้วก็ลมหายใจแบบแยกก็คือเหลือสองร้อยเจ็ดสิบบาทแรงกายสุขภาพอะไรแบบนี้นะคะก็ลองมาดูดูกันได้โอเคสำหรับวันนี้นะคะราคาเพิ่มก็มีเพียงเท่านี้เนาะแต่ว่าแพ็กเกจอันไหนถ้าแบบใครถูกใจอันไหนแม่บ้านมองว่าสำหรับแพ็กเกจลดราคาของวันเนี้ยคือคุ้มหมดเลยนะแต่อย่างที่บอกคือถ้าไม่ได้ใช้มันก็ไม่คุ้มถูกไหมโอเคแต่ถ้าแบบใครสนใจแพ็คไหนอยู่ก็ถ้ามีงบอยากจะจัดก็คือจัดได้นะคะแต่ถ้ารอได้ก็รอก่อนละกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย